ในช่วงนี้ดอกนางพญาเสือโคร่งกำลังเบ่งบานสีชมพูดึงดูดนักท่องเที่ยวในช่วงฤดูหนาวมากนะคะอย่างอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าจังหวัดพิษณุโลกมีนักท่องเที่ยวไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องเพื่อไปชมหมู่บ้านสีชมพูค่ะ นี่เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวที่บ้านใหม่ร่องกล้าในอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกค่ะยังมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวนะคะพักโฮมสเตย์ของชาวบ้านและกางเต็นท์พักแรมที่จุดบริการนักท่องเที่ยวท่ามกลางสภาพอากาศหนาวเย็นอุณหภูมิในช่วงเช้าก็จะประมาณ แปด องศาเซลเซียสการท่องเที่ยวในหมู่บ้านใหม่ร่องกล้าช่วงนี้นอกเหนือจากการเดินทางมาเที่ยวเพื่อไปชมนะคะภูลมโลทุ่งนางพญาเสือโคร่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยแล้วนักท่องเที่ยวยังนิยมมาเที่ยวชมเที่ยวทัศน์นะคะในบริเวณต่างๆอีกด้วยโดยเฉพาะต้นนางพญาเสือโคร่งจำนวนมากกำลังออกดอกเบ่งบานเป็นสีชมพูทั่วทั้งหมู่บ้านนักท่องเที่ยวบอกว่ารู้สึกประทับใจถึงความสวยงามของหมู่บ้านนะคะที่มีดอกซากุระเมืองไทยที่หลายคนเขาเรียกกันที่นี่นะคะก็คิดว่าในช่วงเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะได้มาท่องเที่ยวสัมผัสกับความสวยงามของธรรมชาตินั่นเองค่ะ คราวนี้คุณผู้ชมคะอากาศหนาวเย็นเช่นนี้ส่งผลให้ขณะนี้ยอดดอยอินทนนท์นั้นเกิดเหมยขาบหรือแม่คะนิ้งที่สวยงามอย่างภาพที่คุณผู้ชมนะคะเห็นต่อไปนี้นะคะก็คือภาพเหมยขาบเกาะตามใบหญ้าที่วางตัวในแนวดิ่งและแนวนอนนะคะภาพนี้จากคุณดวงพรเกียงคำนะคะจากสมาชิกชมรมคนรักมวลเมฆใน Facebook ถ่ายที่ดอยอินทนนท์ค่ะ ไม่ต่างจากภาพนี้ก็เช่นกันนะคะก็คือเหมยขาบที่มีลักษณะเป็นผลึกรูปเหลี่ยมนะคะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเกาะตามใบหญ้านะคะสังเกตว่าจะมีรูปร่างเป็นเหลี่ยมๆค่ะส่วนภาพนี้ก็คือเหมยขาบที่มีลักษณะเป็นเกล็ดก็จะมีความสวยงามจริงๆค่ะซึ่งก็คล้ายกับใยแมงมุมเรียงตัวกันเป็นไปตามกลไกของธรรมชาตินะคะสวยงามจริงๆเลยขณะเดียวกันยังมีอีกภาพหนึ่งนะคะที่เป็นภาพเหมยขาบรูปแท่งค่ะถ่ายโดยคุณดารณียาประเสริฐถ่ายที่ดอยอินทนนท์เหมือนกันค่ะจริงๆแล้วภาพที่นำมาให้ดูเป็นผลึกนี้นะคะชาวเหนือเขาก็จะเรียกกันว่าเหมยขาบแต่ละแบบค่ะและต้องบอกว่าที่นำมาให้ชมกันเป็นกลไกการเกิดเหมยขาบนะคะซึ่งเกิดจากไอน้ำที่มีสถานะเป็นแก๊สนะคะตาเปล่าจะมองไม่เห็นกลายเป็นผลึกน้ำแข็งเกาะตามใบไม้ใบหญ้าหรือที่ฝรั่งเขาเรียกกันว่าฮอฟอนนั่นแหละค่ะซึ่งจะมีความต่างจากน้ำค้างแข็งที่เกิดจากการแข็งตัวของหยดน้ำส่วนใหญ่จะเป็นก้อนกลมๆนะคะแล้วก็จะมีวิธีการที่เรียกต่างกันอีกด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะตั้งแต่ตลอดช่วงค่ำนะคะเป็นต้นไปประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะคะจะมีลมแรงเกิดขึ้นและมีอากาศหนาวเย็นเกือบทุกภาคค่ะลองมาดูแต่ละพื้นที่กันบ้างค่ะอย่างเช่นพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือนะคะแล้วก็ภาคอีสานมีอากาศหนาวค่ะส่วนทางด้านของภาคกลางนะคะก็จะมีอากาศเย็นรวมถึงภาคตะวันออกมีอากาศเย็นเกิดขึ้นและลมแรงขณะที่ภาคใต้นะคะจะมีฝนเกิดขึ้นร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะขณะเดียวกันนะคะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะถือว่าลดลงเป็นอย่างมากค่ะหลายพื้นที่นะคะ มีลักษณะของฝุ่นนั้นลดลงนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เป็นสีเหลืองๆบริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่พื้นที่เหล่านี้นะคะมีคุณภาพอากาศปานกลางค่ะ และคุณภาพอากาศเริ่มดีขึ้นกลายเป็นสีเขียว ก็เรียกได้ว่าในช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ลดลงมากเช่นเดียวกันค่ะ ขอให้คุณผู้ชมนะคะ ดูแลสุขภาพในช่วงอากาศหนาวเย็นนี้ด้วยนะคะ